มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นว่า
เฮ้ยคือตำแท้
เฮ้ยเฮ้ยก็ตามกันมา เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วคุณไปแล้วคุณ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเห็นว่าน่ะมาแล้วโอ้สองแล้ว เห็นว่าพี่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 ฟังฟังฟังพี่เขาว่า
หุ่นมาแล้วหุ่นมาแล้วหุ่น
นั่นดิถามไม่ดอกสอง
โอ้ยหุ่นมาหลายมาหลายหุ่นมาหลายหุ่นมาหุ่น
เฮ้ย มันก็ตรงมั้งสิวะ
มันน้ำดิมันน้ำดิ เออ เออโอ้เขายิงกันน้ำน้ำอยู่หัวเขานี่ นี่แหละพากันยืน นี่กันอยู่นี่ อยู่ซื้อหัวนี่เลย อยู่สกัดอยู่ซื้อ
ฟังคุณกับพ่อฟังคุณว่าทั้งอีกกี่ร้อนน่ะ
อยู่ข้างเขานี่